ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาสรุปเลข ลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะสิบเจ็ดอาจารย์ดังในพี่น้องเด้อ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกแปด ลาวพัฒนาออก สาม สาม ห้า เก้า หก สาม ครับเลขล่างก็ออก ห้าเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาที่พ่อแต้มสรุปให้พี่น้อง ครับเด่นสองรองหกกับเก้า ครับตัวเด่นบ่มาเนาะพี่น้องเนาะสอง ครับมาตัวรอง หกกับเก้านะพี่น้อง ครับ อ่ามื้อนี้พ่อแต้มพามาสรุปต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มเริ่มจากพ่อช่างคมได้พี่น้องเด้อ พ่อช่างคมบนล่างวิ่งโลดศูนย์กับหนึ่งเน้นที่หนึ่งพี่น้อง ศูนย์กับหนึ่ง ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อดอนระยองพี่น้อง พ่อดอนระยองบนล่างวิ่งลูดสี่กับห้าเน้นที่สี่พี่น้อง สี่กับห้า ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะขอให้เขาขอให้ปังนะพี่น้องเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนทุ่งฝนพี่น้อง เซียนทุ่งฝนงวดที่ผ่านมากับเขาหกสามตรงๆนะพี่น้องเด้อ บนล่างวิ่ง โหลดสองกับหกเน้นที่สองพี่น้อง สองกับหก ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนทุ่งฝนเนาะครับเนาะขอให้เขาขอให้ปังอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อฉลองพี่น้อง พ่อฉลองบนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับศูนย์เน้นที่หนึ่งพี่น้อง หนึ่งกับศูนย์ ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อฉลองเนาะครับเนาะ ครับขอให้เขาขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนผาสุก เซียนผาสุกบนล่างวิ่งลูดหกกับหนึ่งพี่น้อง หกกับหนึ่ง หนึ่ง หกนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนผาสุกเนาะครับเนาะขอให้เขาขอให้ปังนะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศูนย์เจ็ดพี่น้อง ปู่ศูนย์เจ็ดบนล่างวิ่งลูดสองกับสามเน้นที่สองพี่น้อง สองกับสาม ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชพี่น้อง ปู่โคราชบนล่างวิ่งโลดสี่กับห้าเน้นที่สี่พี่น้อง สี่กับห้า สี่ ห้านะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนเฝ้าไร่พี่น้อง ครับเซียนเฝ้าไร่บนล่างวิ่งโลดเก้ากับสี่ นะครับเก้ากับสี่ สี่ เก้านะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนเฝ้าไร่เนาะพี่น้องเนาะขอให้เข้าขอให้ปังนะครับ เรียกกลับตัวไว้พร้อมพี่น้อง ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนอุดรพี่น้อง พ่อเซียนอุดรบนล่างวิ่งลูดสองกับสามเน้นที่สามพี่น้อง สองกับสาม สอง สามนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนอุดรเนาะครับเนาะขอให้เขาขอให้ปังนะพี่น้อง ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่คนขอนแก่นพี่น้อง คนขอนแก่นบนล่างวิ่งโลดหกกับสี่นะครับ หกกับสี่ สี่ หกนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อคนขอนแก่นเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์สมยศเด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์สมยศบนล่างวิ่งลูดสามกับหนึ่งพี่น้อง สามกับหนึ่ง หนึ่ง สามนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายนะครับเด้ออาจารย์สมยศเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่คนลึกลับพี่น้อง คนลึกลับบนล่างวิ่งโลด แปดกับเก้าเน้นที่เก้าพี่น้อง แปดกับเก้า ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อคนลึกลับเนาะครับเนาะคอยเข่าคอยปังอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อหวันพี่น้อง พ่อหวันบนล่างวิ่งลูดสี่กับห้าเน้นที่ สี่นะครับ สี่กับห้า ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อหวันเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่น้อยพี่น้อง แม่น้อยบนล่างวิ่งลูดสองกับสามนะครับ สองกับสาม สอง สามนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวาน เซียนชัยวานบนล่างวิ่งลูดสามกับสี่พี่น้อง สามกับสี่ สาม สี่นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาห้าเก้าเก้าห้าได้พี่น้องเด้อเขา สองกับสามพี่น้อง สองกับสาม สอง สามนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม สุดท้ายท้ายสุดเนาะพี่น้องเนาะ คือของพ่อแต้มพี่น้องงวดที่ผ่านมากับหกสามเข้าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ บนล่างวิ่งลูดสามกับสี่พี่น้อง สามกับสี่ โอ้คือซ้ำกันเนาะสามกับสี่พี่น้อง นะครับ หาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาคอยเข่าคอยปังอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพาไปนับคะแนนน้ำกันมันเลยพี่น้อง ศูนย์นะพี่น้องสองสองคะแนน หนึ่งสี่คะแนน สองห้าคะแนน สามเจ็ดคะแนน สี่เจ็ดคะแนน ห้าสามคะแนน หกสามคะแนนเจ็ดไม่มีคะแนน แปดหนึ่งคะแนนเก้าสองคะแนนพี่น้อง นั่นแล้วโอ้ เด่น สาม สี่ ครับลองนะพี่น้องเด้อ หนึ่งกับสองนะครับ หนึ่งสี่คะแนนพี่น้องสองหาคะแนน เอาสามกับสี่คะแนนทอกันพี่น้อง ครับ ครับพี่น้องตามนี้นะพี่น้องเนาะ เจ็ดคะแนนทอกันสามกับสี่รองมากก็คือสอง หนึ่งสี่คะแนนเนาะพี่น้องเนาะ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ สายวิ่งสายหลุดชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเขาคอยปังเนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม